บรรยากาศคือป่าเห็ดเลยเนาะพี่น้อง หมู่เนี่ย เหมือนป่าเห็ดเลย ต้นแอปเปิ้ลตัวนั่นนะ ดอกสีชมพูเต็มเลยน่ะ ขาวชมพูเต็มเลยนะ สามต้น คือจั่งเห็ดอัน เห็ดดินเห็ดนั่นแหละสิออกนี่ล่ะ แถวนี้แหม เป็นตาเห็ดออกดีคัก เห็ดปวกเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่บ่ อ๋อ คืองามแท้ละ เขียวงามคัก ต้นแอปเปิ้ล ไม่ อย่ามาหล่นใส่หัวข่อยเด้อ ดู มันอันแกะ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 อยู่นี่ อย่ามาหล่นใส่ข่อยดิ เอ้ย โอ้ ต้นนั้นมันแห้งแล้วตัวนี่แหม สิมาตัดอันนี้นำ ต้นนั้น ต้นที่เป็นหนามๆ นี่แหม ต้นอิหยังนะ ต้นที่มันปักคนนั่นนะ อันขาข่อยเปื่อยเบิดละ ข่อยใส่ส้ง บ่ได้ใส่ส้งขายาวเมื่อวานนี่ เข้าป่าเนาะ จักแม่นต้นอิหยังกัดข่อย นี่ ต้นอันนี้ อันต้นมีหนามเป็นขนนี่ก็คันคันเด้พี่น้อง ต้นอิหยังเฮ้ยนี่ นี่ คันคันเบ้อ นี่เป็นขนเป็นขนอยู่นี่ นี่ ต้นตำแยติพี่น้อง หรือต้นอิหยังเฮ้อ บ่ฮู้จักดอก ข่อยเว้าไปซื่อๆ เด้อ บ่ได้หาข้อมูล ก็เว้าสะไปซะก่อน เบ้อ พุ้นน่ะ อันนี้อิหยัง อิหยัง โอ้ นึกว่าบักเขือเทศ มันคือขนคือบักเขือเทศนี่นะ สิเอาบักเขือเทศมาปลูกหม่องนี้ล่ะ นี่ เนาะ เอาบักเขือเทศมาปลูกนี่ดีกว่าวะ นี่ มุมนี่ โอ้ งามอยู่นี่ เขียวดีแท้นี่ เออ ได้การนะ เอาบักเขือเทศมาปลูกนี่แน่เลย ให้มันมาเกิดอยู่นี่ หว่านมันลงทำไมเฮา หว่านแม่มันลงนี่ เนี่ย โอ้ เหลียวเห็นงานละ สิเป็นลม เนี่ย ฮกคักบ่พี่น้องพุ้นน่ะ โอ้ ข่อยก็สิไปไหวเนาะบัดนี้ บ่ไหวก็ต้องไหวพี่น้อง มันต้องเฮ็ดทุกมื้อ มื้อนี้ฝนตก บัดนี้ช่วงบ่ายฝนหยุดก็ต้องเฮ็ด นี่ แต่อาทิตย์ที่แล้วนี่ขนไม้มากองไว้ พ่อใหญ่ว่าเอาไปกองไว้พู้น ข้างโกดังเพิ่นว่าซั่น โอ้ย มันต้องมีล้อเนาะพี่น้อง มันต้องมีรถเข็นน่ะ เขาเรียกอะไร รถโย่รถนั่น เห็นบ่นี่ นี่ต้นไม้แบบนี้พี่น้อง แบบฟืนกองโอโยโอเยนี่ แบบต้นไม้ที่ตายแล้วทั้งนั้นน่ะ เออ แล้วมันหกตาน่ะนะพี่น้อง มันไม่สะอาดน่ะ มันจะเข้าไม่ได้ป่าตรงนี้นะ ข่อยได้ตัดเด็ดพี่น้อง ที่แรกปานป่าดงดิบหม่องนี้พี่น้อง มันสิเป็นต้นแบบนั้นน่ะ ต้นเขียวๆแนวนั้นน่ะ กางปีกออก เอ้ย บัดนี้ข่อยทำลาย โอ้ ข่อยก็เฮ็ดงานหนักคักเด้นี่พี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้นี่ พ่อใหญ่นี่ว่าเฮ็ดเกินกำลังละ เฮ้ย บ่เฮ็ดมันก็บ่สว่างพี่น้อง มันหก งูเงี้ยวเกี้ยวขอเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าฮอดหน้าร้อนมานี่แม่นบ่ล่ะ ก็ของเขามาหาเห็ดบัดนี้ ข่อยก็ย้านเนาะ เฮาต้องเฮ็ดแต่ตอนนี้ ตอนที่อากาศยังแบบ ยังบ่อุ่นปานใดแม่นบ่ล่ะ มันก็ยังบ่ทันออกมาหรือหยัง แบบ มันยังแปนอยู่เนาะแม่นบ่ล่ะ มันยังแบบว่า เออ พอเก็บนั่นเก็บนี่ได้อยู่ ใส่ถุงมือใส่เกิบบูทไป ก็สิเอาคาดนั่นน่ะพี่น้อง เอาคาด ขวด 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 ขวดเอามานะ บ่จับมัน ย้าน ก็เฮ็ดพอแล้วมื้อไปนะพี่น้อง พอเบิดมื้อไปนั่นล่ะ เห็นบ่ โอ้ เสียงเครื่องบิน พุ้นน่ะ ดอกแอปเปิ้ลขาวอักลากอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่น เบิ่งต้นไม้ โอ้ย เสียงดังโกเกก โอ้ย ไอ้ต้นนี้มันกะ เออ นี่พี่น้อง ก็ยังมันกล้วยอ่อนเอ็นอ่อนเอ็นอยู่ โอ้ย เป็นตาย้านแท้ อันตรายตั๊วนี่ อยู่หน้าข่อยนี่ อยู่หัวข่อยนี่ พุ้นน่ะ ห่วย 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 มันสิเบิดป่าได้ ถ้ามันสิแบบนั้น อันพังมาป่านนี้ เพิ่นฟังเสียงมัน เออ ข่อยฮู้แล้วบาดต้นนี้ ต้นนี้ ข่อยสิได้หนีให้ไกลห่าง เป็นตาย้านแท้ เอ้ย นาย นายต้นไม้ตายหลาย เป็นนำหยังหนอ เป็นนำเทิงสัตว์นั่นแหละพี่น้อง สัตว์เขามาเจาะนะ สัตว์เขามาเจาะมากินน่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอ๊ะ มะเขือเทศข่อยบ่ได้ อันข่อยตากไว้ นี่มะเขือเทศข่อยเห็นบ่ ข่อยตากไว้ เอามาถิ่มลงนี่กันนะ ให้มันเกิดอยู่นี่ ฝังมันไว้นี่ สะถิ่มไปโลด มะเขือเทศบ่ได้ปลูกยากดอก แต่ว่าข่อยหว่านมันไปโลดล่ะ พุ้นข่อยสิไปนำปลูกดอกไม้ข่อยเอานะ ข่อยบ่เฮ็ดฮั้วดอก ข่อยเมื่อย เมื่อยอีหลีบ่ไหว ได้ยอมแพ้ ปกติมันสิยอมแพ้เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้คือสิเบิดแฮงล่ะ เอ้ย นี่อันนี้เครื่องแรกพี่น้อง อีกสิ้นหนึ่งเนี่ย ผืนหนึ่งนี่ จากนี่ จากกกไม้สามต้นไปถึงถนน คนสร้างบ้านได้สองหลังพุ้นต้นเนาะ สองสามหลัง สองหลังพุ้นเด้พี่น้อง ถ้าขาย พ่อใหญ่นี่ว่า ห้วย แต่นี่ก็ลี้มาอยู่ ลี้มาหนีไกลคนอยู่ สิมาขายหยังว่าซั่น <laughs> มันก็บ่ได้ขายง่ายปานนั้นดอกพี่น้อง หมายถึงเพิ่นว่า สิมาขายอีหยัง บ่อยากให้คนมาอยู่ใกล้ <laughs> อ้าว อ้าว ลูกถ่ายใคร ลูกถ่ายใคร เท่ทิง เท่ทิง ทิง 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 เท่ทิง ทิง <laughs> มิสเตอร์แจ็คหมู แม่กับลูกเข้าสวน มีหมาเป็นเพื่อนใช่ไหมลูก มีหมาน้อยๆ นี่เป็นเพื่อน มีหมาน้อยๆ นี่เป็นเพื่อน มีหมาน้อยๆ อ่ะเป็นเพื่อน ติดแม่คักพี่น้อง ติดข่อย ฮ้องนำงอดงอดงอด ฮ้องนำงอดงอด นอนก็นอนนำกันไว้เนาะ มันก็คักมันนั่นแหล้ว ก็ติดแต่ตัว มันก็ชอบเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย โอ้ย เมื่อย เมื่อย เสียงใครวะ เสียงใครวะ เสียงพ่อเหรอ <laughs> มานั่งตักเฮ็ดจังไดวะเนี่ย โอ้ย ผู้ละเงิดหมาน้อยตัวนี้ ไปนั่งโน่น ไอ้แจ็ค มานั่งตักแม่จังไดวะเนี่ย โอ้ย แม่สิล้มลูก แม่สิล้ม โอ้ยเนาะ เออ เออ หมาก็ โอ้ เออ